ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เนาะถึงอาลามาตุชชะกอวะห์นี่อัรบะอะตุน เครื่องหมายนบีว่าของผู้ที่ ล้มเหลวในโลกหน้า มีอยู่สี่เครื่องหมายที่ท่านนบีบอกเอาไว้พี่น้องเนาะ ข้อที่หนึ่ง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่านิสยานุซุนูบิลมาดียะ วะฮิยาอินดัลลอฮิมาฟูซะ เครื่องหมายที่หนึ่งท่านนบีบอกว่าเขาลืมซะแล้วพี่น้องบาปต่างหลายที่ผ่านมานะ ไม่จำพี่น้องเนาะบาปทั้งหลายที่ผ่านมาแต่กันหน้าเดียวกันวายาอินดัลลอฮิมาฟูซอตุน ในทัศนะของอัลลอฮ์เนี่ยบาปดังกล่าวที่เราทำพี่น้องยังถูกบันทึก ไม่มีคำว่าถูกลบและก็ลืมเลือน นะ นี่เครื่องหมายของคนที่เลวเนาะพี่น้องอาลาอาลามาตุชะกอวะนบีบอกว่าหนึ่งไอเรื่องบาปนี่ไม่ก็จำทำแต่ได้เลยว่าต้นเอ็มบอกไม่ตกลืมหมดแล้วอ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรานึกได้จำได้บาปนั้นบาปนั้นบาปนั้นแน่นอนพี่น้องครับเรามีโอกาสได้ตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่นี่ลืมซะแล้วพี่น้องสาเหตุเพราะเราไม่ได้ใส่ใจ นี่คือเครื่องหมายที่หนึ่ง สองเครื่องหมายอาลามาตุชะกอวะเนี่ย ซิกรุลฮาซานาติลมาดียะ ความดีที่ผ่านมาทางไล่เลที่เราทำพี่น้องครับ เรานึกออกหมดจำหมด อันสมัยปอดโซ่สองพันห้าร้อยสิบแปดเอาเลยปอดโซ่สองพันเท่านั้นพี่น้องวานคนนั้นชาติหายเบียมันหลงนั้นอ่า อันชาติช่วยตรงนั้นนั้นอ่านมันจิตนั้นชาติทำหลนั้นอิดนั้นลังคานั้นนั้นโน ความดีพี่น้องที่ผ่านมาโนจำหมดไม่เหลือ อ่า แต่ถ้าบาปแล้วพี่น้องเออลืมหมดเลยนะบอกไม่ถูกเลยเบา <laughs> เนาะ แต่ว่าความดีจำหมด วะลายัดดรีอากูบิลาตอัมรุดดัตแต่กันหน้าเดียวกันเราเขาไม่รู้พี่น้องว่าอัลลอฮ์จะรับหรืออัลลอฮ์จะตอลอ แต่บอกครบถ้วนหมดทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เป็นเครื่องไม้ที่ไม่ดีพี่น้อง เพราะฉะนั้นบาปเราจำหมดผิดอะไรกี่ประการ ผลบุญความดีเราทำไปมากไหนลืมเสียพี่น้องไม่ต้องนึก เนาะ อย่ามาติดใจเนาะเราทำไปแล้วพ้นทำไปแล้วพ้นไม่ความว่าไม่ต้องจำ แต่ถ้าความผิดความบาปที่เราเคยทำมาไอ้นี้ต้องจดจำเอาไว้เพื่อที่จะเป็นบทเรียนและตอบัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เครื่องหมายที่สามพี่น้องวันนัซรูอิลามังฟาวกะฮูฟิดดุนยา อาลามาตุชะกอวะเครื่องหมายที่ไม่ดีของคนเลวนะบีว่า เราไปมองบุคคลที่สูงกว่าเราในเรื่องดุนยา โนเล่คนโนก็ทำบ้านสวยตะโนอ่า โนเล่คนโนตะโนนอก็ถอยรถไหม โนเล่คนโนตะโนน่ะซอยมือเสียงว่าโนลายมันลายลายลายดอกไม้ลาวอ่า หยิกรุนพี่น้องหยิก ไปเล่คนที่เฝ้าก็ฮูนะฟิดดุนยาเรื่องดุนยาเล่คนสูงสูงทางเพนพี่น้อง ไอ้คนที่นอนใต้พานเราไม่เล่พี่น้องเนาะวันหนึ่งได้กินข้าวแค่เบอร์เดียวอ่า อันบ่มุงลังกาสังสีนั้นเวลาฝนตกโซน้ำเป็นพลอกพี่น้องปองปังอะปองปังที่รัวอยู่กะลุยนะ แต่เราไปเล่คนพันโนเพนพี่น้อง สูงกว่าเรานี่เป็นอาลามาตุชะกอวะเครื่องไม้ที่สามที่นบีบอก เนาะ เทเสวันนัสรุอิลามันดูนะฮูฟิดดีนพอเรื่องศาสนาเล่คนที่ต่ำว่าอืม อันเล่แต่นั้นนะนี่ชานนี่ได้ละหมาดครบห้าเวลานะต้นที่บนหมากนู่นเลยแต่นู่นนู่นเลยเมียคนนู่นไม่ทราบไม่ยังครบที่อ่าเนี่ยนี่นี่อุนทางของบุญหญิงพี่น้องอ่าละพัวบุญ นี่ชานก็ดีลุยเลยมายังครบนู่นนู่นนู่นเลยบุญหญิงบุญนู่นแต่นู่นนู่นคนนู่นค่ายปลาตั้งแต่นู่นพี่น้องว่ามายังไม่ทราบครบที่ เพราะเรื่องศาสนาเนี่ยเราจะมองคนที่ต่ำว่า เห็นไหมพี่น้องนี่คือนบีว่าเป็นอาลามาตุชะกอวะนะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ในค่ำคืนนี้ เนาะฝากเป็นข้อคิดแก่พี่น้องว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงเครื่องไม้เอาไว้แล้วเนาะสรุปว่าเครื่องไม้ที่ไม่ดีเนาะที่เราจะต้องปรับปรุงหนึ่งก็คือ บาปที่ผ่านมาเราลืม เพราะฉะนั้นเราจะต้องนึกพี่น้องจะต้องจำ สมัยนั้นพอโซนั้นเริ่มอาเกณฑ์บาลีกฉันทำผิดตรงนั้นทำบาปตรงนี้เนาะคาดละมาเท่านั้นเท่านี้วักตูบวชไม่ครบเท่านั้นเท่านี้ เราได้ก็โด สองบรรดาความดีที่เราเคยทำผ่านมาให้ลืมพี่น้อง อย่าไปนึกถึงทำเลวข้าพ้นไปเลย เดเด้เนี่ยก็เราทำมาเรียมันหมักที่จำนี่พี่น้องนะทะเลคนนั้นช่วยเราหรือไม่ อ่าบ่รอแต่ช่วยนั้น เออนะมันเดือดร้อนนะอาจารย์ไปช่วยทะเลด้านนี้นี่มันช่วยเราหรือไม่เวลาเราเดือดร้อน อ่าเรานึกทะเลอยู่ตรงนั้นเลยพี่น้องเพราะฉะนั้นทำไปเลยพี่น้องลิลลาฮีตาอาลาไม่ฟังว่าให้จบให้หายละลายไปเลย และประการที่สามในเรื่องดุนยาพี่น้องให้เรามองคนที่ต่ำกว่าเรา อัลฮัมดุลิลละห์เรานี่เบื่อบ้านก็ไม่เช้าพี่น้อง เนี่ยแต่เพื่อนก็หลายคนที่เขาปล้ำทำมาหากินเนาะ เพื่อที่จะหาค่าเช่าบ้านนายเพราะถ้าไม่มีค่าเช่าเขาก็ไม่ได้อยู่อาศัยเขาลำบากว่าพวกเราทั้งขาลุยพี่น้อง เสเครื่องไม้สุดท้ายในเรื่องศาสนาเราพยายามมองบุคคลที่สูงกว่าเรา ท่านได้แค่เพียงละหมาดฟัดดูหาเวลาเนาะ ดีเกตเจ้าสามร้อยหกร้อยก็ไม่ได้อิชรอก็ไม่ได้ดูฮาก็ไม่ได้อ่านกุรอานโนก็ไม่ได้วันละ เท่านั้นอินเท่านี้ท่านโอ้ยเล่คนโนตะโนนะเขานี่โอ้เขาสีเกตมังเขาอ่านกุรอานโนเขาไปละหมาดพันนันพันนี้ พยายามมองบุคคลที่สูงกว่าเราในเรื่องศาสนาอินชาอัลลอฮ์พี่น้อง นะถ้าหากว่าเราทำได้เช่นนี้เนาะผมเองเลยครับพี่น้องเราทุกคนเนาะพยายามตั้งใจเลยครับขอเพียงอย่างเดียวว่า เราเนียดเราตั้งใจให้ดีพี่น้องอินชาอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ความสำเร็จแก่เราแน่นอนทางโลกนี้และโลกหน้า